วันนี้เมนู ต๋ำกบนะครับผม ตอนนี้ดังไฟพร้อมแล้วครับมกมะเขือ เอากบลงย่างครับผม สวยงาม จีพริกหอมๆครับผม ไก่ได้ทีแล้วครับผม สวยงาม ตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วครับผม หอมบี้ครับผม หอมเตรียมหอมมัวมกไปเลยครับผม ไม่ไหม ขั้นตอนการบี้ครับผม ไข่ ไข่เก็บไว้ก่อนนะ
อืม
เอาไว้เอา
ไม่เคยไม่เคยกินเลยไข่กบ
เอาไว้โรยหน้า ขานี่ก็เก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจะรีบไปตินกันนะครับผมแล้วก็เอาไปตำกันครับผม โอเค ที่อยู่ที่อยู่ถูกอยู่
กบธรรมชาตินะ
คนละขาจบเลยนะ
อืม ขาอุ้งขาอุ้ง
กลับไปซ่อนไว้ตอนนี้นะ เดี๋ยวบี้แล้วไปตำกันครับผม ตอนนี้ก็บี้แล้วครับผม พร้อมตำครับผม ตำด้วยท่านพอเดียวครับผม
ไปของร้านนะ
ร้านอยู่แล้ว เชียวไส้แล้วครับผม ใส่ขาลงไปครับผม ใส่เกียร์ลงไป ตำไปก่อนครับผม เอากบนี่นี่เนี่ยเอานี้อ่า
ใส่กบได้เลย
ใส่เลย ที่จริงให้มันละเอียดก่อนก็ได้พี่ ไป ไปรุ่นใจร้อนนี่แล้วไป เมื่อคนอีสานอยากกินตำกบแบบเหนือเหนือว่านครับผม ถ่าเลยนะครับผมพอสวายแว่นละ ไป
หอมหอม
นะกินมาแล้วนะ
อืม
ตอนนี้ก็มากึ่งตังแล้วครับผม ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วผม อ่ะพี่ชุดนี้ลงไป เงียบเงียบไป ตำแบบแค้นไว้นะครับผม เริ่มได้ทีแล้วครับผม อ๋อชอบแบบเรียกๆไว้นะครับผม บ่เหลือตีนกบเลยครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เหนียวตุ้ย
ถ้าข้าวเหนียวจำในครกได้ก็คงจำไปแล้วนะ
เดี๋ยวค่อยตามไป สวยงาม ตามแบบเค้นๆมาเลยครับผม เหลียวเพชร จัดไปเรียบร้อยครับผม พร้อมรับประทาน ต๋ำกบครับผม พร้อมลุยครับผม แหกด้วยท่านผอครับผม ขาอุ้ย พอเป็นพิธี
หมกหมกหมก
โอ้โห
โอ้ยเต็ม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 
เต็มเต็มไปไปไป ไปโอ้โหสายโปะ น้องไม่ครับอ่า ไปคุบเองด้วยนะ
อืม
อ่ะ ถ่ายไม่ทันนะหิวเลยดูออก
สามทุ่มแล้ว
ย่างกบตั้งแต่หกโมง อ่าฮะ
อืม
เป็นไงรสชาติพี่ ตามเองชมกันเอง
กินครั้งแรกกินครั้งแรก
ข้างแรกนะ
กินครั้งแรกเลย ตำกบน่ะ
แตกต่างจากอีสานไหมพี่
คือตังคือตัง ดำแต่
โอเค
ดีกะมองกันนะ ขอยืมไม่ใช่หน่อยครับ
เทคสามครับผม กล้องมีปัญหาเล็กหน่อย ถึงคิวน่ะหนึ่งจามแล้วครับผม ไข่หมดแล้วนะพี่ตอนนี้ ชุดสุดท้ายแล้วนะ ไป
รถออกปาก
ลองฟินครับผม ตัวสุดยอด ต๋ำกบแบบเมียงๆ เทคที่สามนะครับผม ไป ครับน้องใหม่ก็ถือว่าเข้ากันได้ดีแต่ว่าถ้ากับผักกระถินนี่สุดยอดครับผมปากทางก็มีที่ไม่เก็บมา
บาดเจ็บอยู่
ก็ถือว่าได้กินต๋ำกบละ หาเอง กินเองทำกันเองชมกันเองครับผมขออนุญาตลาไปกินต๋ำกบก่อนครับผมสวัสดีครับ เออ
ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้น้ำมันของจริง อ้วนกิน โอ้โห มันกบอะ สามชั้นทอดชอบ